มาต่อละที่ อี พี อี พี สามเราตาย เพื่อนเราก็บอก อี พี สองเราโดน หน้าแหกนะ ถ้าไปประตูไม่ได้ เราโดนชนข้ามเหรอ อะไร ประตูเปิดไม่ได้หรือว่าต้องไปทางแสง นี่นี่ เดี๋ยวกูรอให้เพื่อน เอื้อ ไม่รอด อะไรกันครับนี่ หนีดิเพื่อนหนี วิ่ง วิ่ง อย่าหยุดอย่าเอื้อ ว้าว เฮ้ยฝ่าจะรอดได้วิ่ง อย่าไปพี่ล็อก พี่บอกเลย โอ้ย อ๋อเราต้องวิ่งหลบอ๋อ วิ่ง เราต้องวิ่งหลบ รู้ว่าเราต้องวิ่งหลบแอบก่อน เฮ้ย โอ้ย โอ้โห กดผิดโอ้ตายตายตายไปกดตัวย่อ อ๋อนี่ไงเราต้อง แล้วเราก็เลือกกดตัวย่อวิ่งไปด้านหลังกอง วิ่งต่อ แอบ โอ้ย กระโดด เพื่อนจังหวะนี้แหละ แอบ เออ ตบตบ โอ้ เฮ้ย แสดงว่ามันก็ต้องฆ่าพวกเราไปเยอะดิ ใช่ไหม เพื่อนเราแอบตรงนั้นนะ ร้อยมันไปก่อนหรือว่าอะไร อีกา อีกา เจ้าทำให้ใจข้าเต้นตุบตับตุบตับ แล้วจะ เจ้าหยุดข้าก็หยุด เราต้องรอให้เจ้ามันนี่ส่งกลับมาทางนี้ กำลังมาละ อ๋อมันจะมีเวลาให้เรา ทางนั้นไม่จะสนใจทางนั้นใช่ไหม นี่นี่วันนี้สนใจทางนั้นอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อนนะ เพื่อนเราปะ มาดิ ซีซิเกอร์ อะไร ไม่ทำอะไรกัน อ้าว ออกเฉย ว่าจบแค่นี้เหรอ เฮ้ย ไม่น่าใช่ เดี๋ยวนะจบ อี พี สามไหมแค่ เออจากที่เราเล่นเกมจบไปนะ <laughs> คือว่าตอนที่ผมหยิบมา มันคือ ทุนเทศเสียตังค์ตอนที่อย่างที่เป็นคนที่หยิบมาแล้วเราโหลดมา มันคือเราทดลองเล่นจำลองไง ใกล้วางจำหน่าย เราก็เลยต้องเล่นเสียฟรีไป ค่อนข้างที่จะไกล เราต้องซื้อนะ อืม ซื้อ อืม แปดร้อยก็ร้อยโอ้ เย่ เราต้องซื้อ อันนี้กำลังโหลด โหลด เอาไว้โหลด อืม มันให้เราโหลด อืม โหลดได้ไหม เราต้องซื้อใช่ไหม ทำไงดีวะ <laughs> อะไรครับเนี่ย เผื่อ เสียดายด้วยอะ สงสัยต้องกลับไปเล่น Accident เหมือนเดิม ก็ ก็ ก็คงต้องฟังกันติดตั้งแล้วก็ กลับไปแค่ Accident เหมือนเดิมนะ ดูดิ ถ้าเราซื้อเราก็ไม่ต้องโหลดใช่ไหม เซ็ง มันน่าจะแบบใครวางจำหน่ายแล้วให้เล่นฟรีไปเลยเนาะ อันนี้ อันนี้ลองเล่นแล้วค่อนข้างยากน่าดู อืม ต้องซื้อจริงเหรอ สนุกด้วยอ่ะ อืม แปดร้อยใช่ไหม อีกสัก เดี๋ยวหน้าจะกลับมาแคส ตอนนี้ก็จบแค่ อี พี สามแล้วกันนะ ถ้าเกิดครบพันซับเร็วๆก็คงจะกลับมาแคสเร็ว โอเค โอเค <laughs> แปดร้อย โอเค โอเค ถือว่า เราก็ สิ้นสุดการแคสเกมนี้แล้ว จบ จบแค่นี้แล้ว ถ้าใครอยากซื้อก็นี่เลย ชื่อเกม เราจะ จะ จะเอาไว้เล่นได้มัน ผจญภัยสยองฝันอะไรแบบเนี้ย เล่นดูได้ อันนี้เราแค่ Accident ขาวไว้แล้วเราค่อยตัด Accident มาแล้วกัน